ต่อกันที่กรณีมีคนร้ายนะครับได้ควงปืนบุกเดี่ยวร้านทองกลางห้างดังนะครับอยู่ที่กระทุ่มแบนที่จังหวัดสมุทรสาครคือเขาก่อเหตุปล้นเนี่ยหวังล้างหนี้นะครับด้วยการกวาดทองไปได้55 บาทหรือคิดเป็นมูลค่าเงินเนี่ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่กว่า3ล้านบาทนั่นเองครับแต่ว่าแผนมันพังไม่เป็นท่าคือตัวปืนแม็กกาซีนเนี่ยนะครับมันหล่นตั้งแต่ยังไม่ยิงแถมยังวิ่งหนีไม่ทันนะครับสุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจับตัวเอาไว้ได้ทันควันครับ พาคุณผู้ชมนะครับไปดูภาพในการก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนี่เลยจุดเกิดเหตุโอ้โหร้านทองแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมเนี่ยครับเขาไม่รอช้านะเดินเข้ามาในส่วนของพนักงานนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้หญิง
อืม อืม
พนักงานเนี่ยก็แน่นอนต้องหลบเอาตัวรอดก่อนแล้วก็โจรเนี่ยนะครับก็ปีนเคาน์เตอร์ร้านเนี่ยนะครับแล้วก็กวาดเท่าที่จะรูดทองไปได้เนี่ยครับดูพฤติการของเขาในมือด้านขวาก็ถือปืนนะแล้วก็ปีนขึ้นมาบนเคาน์เตอร์เดินบนกระจกนี่ครับยังไม่พอนะยังใช้มือเนี่ยคว้าทองจากตู้โชว์อย่างต่อเนื่องก็นานพอสมควรหลังจากนั้นนะครับคาดการณ์ว่าพอหนำใจนะครับเหตุผลที่เขาอ้างก็คือก่อเหตุเพื่อเอาเงินเนี่ยไปล้างหนี้นะครับอาจจะเอาทองไปขายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยครับจับกุมตัวเอาไว้ได้ในที่สุดนั่นเองครับ นี่เป็นวินาทีนะครับที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุชิงทองรูปพรรณที่ร้านทองแห่งหนึ่งภายในห้างค้าปลีกชื่อดังในจังหวัดสมุทรสาครโดยเขาเนี่ยสวมเสื้อผ้าและปิดบังใบหน้าค่อนข้างมิดชิดเลยทีเดียวซึ่งพฤติกรรมของคนร้ายเขาจะใช้มือคว้าทองจากตู้โชว์อย่างต่อเนื่องโดยที่อีกมือเนี่ยยังคงถือปืนอยู่ท่ามกลางพนักงานสาวที่ต่างก็พากันหลบหนีเอาตัวรอดแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 ทันทีนะครับ โดยหลังคนร้ายหยิบทองในจำนวนที่ต้องการเนี่ยก็ได้มีการปีนเคาน์เตอร์ร้านออกมาแล้วก็วิ่งหลบหนีไปที่ประตูทางออกเนี่ยฮะวินาทีที่กำลังวิ่งหนีโดยมือเนี่ยยังถือปืนตลอดเวลาสวนทางกับชาวบ้านที่เข้ามาจะจับจ่ายซื้อของที่พอเห็นก็วิ่งหลบหนีกันแตกกระเจิงชาวบ้านก็กลัวนะครับก่อนจะมีตำรวจนอกเครื่องแบบวิ่งสวนมานำมาสู่การล็อกตัวจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้ในที่สุดนั่นเองครับ พนักงานร้านทองเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีพนักงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์ประมาณ5คนเห็นคนร้ายเดินเข้ามาพร้อมยกปืนข่มขู่จนต้องหนีเอาตัวรอดโดยคนร้ายเนี่ยได้มีการคว้าทองรวมๆประมาณ55 บาทไปณวันนี้เนี่ยถ้าเป็นทองรูปพรรณนะครับขายออกอยู่ที่บาทละ 62,900 บาท คือในช่วงหลังๆมาเนี่ยทองก็ราคาลดลงนะจากประมาณเกือบ
อืม
70,000 ลงมาเหลือประมาณนี้ 62,000 ณ วันนี้เนี่ย 62,900 บาทสำหรับทองรูปพรรณหรือคิดเป็นราคาทองซื้อขายก็น่าจะอยู่ที่มูลค่ากว่า 3,300,000 บาทนั่นเองครับ ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายเดินวนอยู่แถวแถวหน้าร้านทองหลายรอบพอศพช่องปลอดคนก็คือคนน้อยลงเนี่ยฮะจึงก่อเหตุขึ้นแต่ด้วยความตกใจก็เลยรีบหลบหนีพร้อมกับได้ยินคนร้ายพูดว่าเขาขอโทษที่ต้องทำแบบนี้นะเนื่องจากตัวเขาเนี่ยร้อนเงินประมาณ 2-3 ครั้งคือพูดซ้ำๆอยู่ประมาณนี้นะครับทั้งนี้ตำรวจสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าระหว่างคนร้ายก่อเหตุเนี่ยมีการสไลด์ปืนประมาณ1ครั้งแต่แมกกาซีนมันหลุดลงที่พื้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยฮะโอ้โหคือกรรมตามทันจริงๆนะคือจังหวะที่สไลด์ปืนนะครับแล้วก็ตัวแมกกาซีนเนี่ยมันหล่นลงพื้นนะครับก็ถือว่าเคราะห์ดีนะของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดและควบคุมตัวคนร้ายทราบชื่อต่อมาก็คือนายสมพงษ์อายุ
อืม
28 ปีมีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครโดยเขาอ้างว่าได้ขโมยปืนมาจากผู้อื่นแล้วก็นำมาใช้ในการก่อเหตุซึ่งสาเหตุตัดสินใจชิงทองคาดว่าติดการพนันนั่นเองครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนำของกลางทั้งอาวุธปืนกระสุนปืนและรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้หน้าห้างค้าปลีกแล้วก็นำตัวคนร้ายไปสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ผมเชื่อว่าในข่าวเองพนักงานร้านทองที่ดูข่าวนี้อยู่คงคิดว่าโอ้โหมันก็ลุ้นนะเมื่อไหร่จะมาถึงจังหวะร้านค้าบ้างวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโอ้มันกลายเป็นว่าทุกคนก็คือหวาดระแวงกันแล้วนะครับทุกวันนี้แล้วพฤติการของคนร้ายเองเนี่ยใส่หมวกใส่แมสมาเดินในห้างก็ดูพอจะดูออกอยู่แล้วว่าน่าจะมาก่อเหตุอะไรสักอย่างรปภ.ก็น่าจะมีการแจ้งนะตำรวจนอกเครื่องแบบ
ครับ ครับ
ให้เข้ามาติดตามตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ถือว่าทำงานกันไวมากครับขอบคุณตำรวจในพื้นที่ด้วยครับ
อืม ครับ